ปโมทิตเถรบูชา หลวงปู่หลอดปโมทิโต ตอนที่แปด
หลวงปู่หลอดท่านบอกว่า เมื่อเดินทางต้องอย่าหลงทิศทาง เพราะถ้าหลงทิศและเดินไปตามทางที่ตนหลงนั้น ก็ยิ่งนับวันจะไกลจุดหมาย ถ้าหลงทิศแล้วยืนอยู่กับที่ คอยถามคนอื่นที่เดินผ่านมาเพื่อให้แน่ใจก่อน แล้วจึงค่อยเดินทางต่อไป อย่างนี้มีโอกาสถึงเป้าหมายได้ ข้อนี้ฉันใด นักปฏิบัติธรรมที่ดีก็ไม่ควรหลงหลักธรรม เช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุไม่ควรเกี่ยวข้องกับที่สุดสองอย่าง คือการมัวเมาหมกมุ่นอยู่กับกามคุณห้า รูปเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะ และไม่ควรทรมานตนให้ตึงเกินไป เช่น อดข้าวอดน้ำเป็นสิบสิบวัน จนเกือบตายเป็นต้น ใครก็ตามที่มีสองหลักสำคัญสำคัญที่ว่านี้ คนนั้นจะประสบความทุกข์แน่นอน ยิ่งมั่วยิ่งเสพกามคุณห้าเท่าไหร่ ความเป็นตัวของตัวก็ยิ่งหมดไป ใจจะติดหรือตกเป็นทาสของสิ่งนั้นๆ โดยหมดความเป็นอิสระในตัว เหมือนคนเสพฝิ่น ยิ่งเสพยิ่งติด หิวและหงุดหงิดอยู่เรื่อย นี่คืออาการของคำว่าติด คนที่ติดตัวกามคุณก็เช่นเดียวกัน ถ้าพิจารณาด้วยสติปัญญาแล้วจะเห็นได้ว่า ผู้นั้นเป็นผู้ที่น่าสงสารเหลือเกิน เพราะบางคนติดมาก จนได้แต่หึงหวง และเป็นทุกข์ทรมานจิตใจ เป็นแรมเดือนแรมปีก็มี แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ คนที่เมาเหล้าก็ไม่เคยสมเพชตัวเอง คนที่เมากามคุณก็ไม่เคยสลดใจตนเองฉันนั้น ถ้าอยากมีความสุขแท้จริง หรือสุขที่บริสุทธิ์ปลอดภัย ให้ดำรงตนอยู่ในขอบเขตของศีลสมาธิปัญญา อย่ากระทำพูดคิดในทางที่ขัดต่อศีลสมาธิปัญญา อีกในหนึ่งก็คือ ให้ปฏิบัติตนตามหลักของมรรคแปด อย่าใช้ชีวิตในทางที่ขัดต่อมรรคแปด ชีวิตท่านก็จะพบกับความสุขใจ ความเอิบอิ่มใจที่บริสุทธิ์แน่นอน พรรษาที่แปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อออกพรรษาแล้วคณะธุดงค์ของหลวงปู่และพระอาจารย์คำพาก็ยังคงปักหลักอยู่ที่ป่าช้าบ้านเชียงนั้นต่อไปอีก ประมาณ สองถึงสาม เดือน จากนั้นเพื่อนสหธรรมิกผู้ร่วมธุดงค์จึงได้มาชวนหลวงปู่ไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่วัดป่าบ้านโคก โดยหลวงปู่เล่าให้ฟังว่า อาตมาก็คิดหน้าคิดหลังละ เพราะเคยได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่นมาว่า ท่านรู้ใจคน ใครทำผิดอะไรมา หลวงปู่มั่นท่านจะทักท้วงเลยนะ อาตมาก็เลยกลัวไม่กล้าไป เพราะเราไม่รู้ว่าเราเคยทำผิดพระธรรมวินัยอย่างไร แต่พอคิดไปคิดมา ผิดก็ผิด ถูกก็ถูก ให้ท่านทักท้วงว่าไม่ดีสิ ไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย จะสึกก็สึกไปเลย ดีกว่าไปกินข้าวชาวบ้านเขาเฉยๆ ไปหาท่านสิ ผิดพระธรรมวินัยตรงไหน อาบัติหนักหรืออาบัติเบา จะได้สำรวมระวังแก้ไขต่อไป อาตมาก็ออกเดินทางจากอุดร ราววันที่หนึ่งมกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กระมัง เราเดินทางผ่านหมู่บ้านทุ่งฝน บ้านไผ่ล้อมอ้อมกอ ก็เย็นพอดี พวกเราก็ปักกลดอยู่ในป่าใกล้ๆหมู่บ้าน เพราะไม่มีวัด พักอยู่ที่นั่นสิบกว่าวันก็เดินทางต่อ ผ่านหมู่บ้านดงเย็น เป็นบ้านที่มีวัดมานาน และมีพระเณรอยู่ไม่ได้ขาดตลอดมา ในขณะนั้นหลวงตาหรั่งเป็นผู้อยู่เฝ้าวัด ส่วนหลวงพ่อพรหมจิรปุญโญผู้เป็นเจ้าอาวาส ไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น ที่วัดป่าบ้านโคกยังไม่กลับมา หลวงตาหรั่งรูปนี้มีโรคแปลกประหลาดประจำตัว อาจเป็นเพราะโรคกรรมเก่าชนิดหนึ่งกระมัง เมื่อท่านฉันอะไรลงไปเพียงไม่นาน ก็จะอาเจียนออกมาหมด เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตของท่าน ถึงเวลาฉันก็ฉันเหมือนพระรูปอื่นๆทั่วไป แต่ฉันเสร็จก็อาเจียนออกมา โดยที่ท่านก็รู้สึกอิ่มเหมือนพระธรรมดาทั่วๆไป นี่หนอผลของกรรม เรามองไม่เห็น แต่มันก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเรา ออกจากบ้านดงเย็นก็เดินทางมุ่งหน้าไปทางอำเภอสว่างแดนดิน แวะพักที่วัดของหลวงตาหวด ขณะนั้นท่านไม่อยู่ พวกเราพักแค่คืนเดียว ครั้งนั้นสงครามอินโดจีนกำลังจะยุติลง จากอำเภอสว่างแดนดิน ต่อรถยนต์ไปถึงสกลนคร เวลาเที่ยงคืน ไปพักที่วัดป่าสุทธาวาสสองคืน พอได้กำลังแล้ว ก็เดินทางต่อไปยังวัดป่าบ้านโคก ขณะนั้นหลวงปู่มั่น ท่านอยู่บ้านโคก แต่ก่อนท่านก็เคยอยู่วัดป่าสุทธาวาสเหมือนกัน ชาวบ้านโคกเขามานิมนต์ให้ท่านไปอยู่จำพรรษาที่วัดป่าบ้านโคก ปัจจุบันคือวัดป่าวิสุทธิธรรม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร พอดีในขณะนั้นที่บ้านโคกก็มีท่านอาจารย์กงมาจิระปุญโญ ซึ่งท่านก็เป็นชาวบ้านโคกอยู่แล้ว เป็นผู้รับผิดชอบ ด้านการจัดเสนาสนะที่พักในวัดป่าบ้านโคก ดังนั้นจึงได้เข้าไปกราบรายงานตัวต่อท่าน และรอเวลาเพื่อจะได้เข้าพบหลวงปู่มั่น พอเกือบสองทุ่ม พระภิกษุสามเณรทุกรูปก็ไปรวมกันที่กุฏิของหลวงปู่มั่น เพื่อรับฟังการอบรมธรรมประจำวัน ขณะนั้นอาตมารู้สึกตื่นเต้นระทึกใจมาก เมื่อพระทุกรูปมาพร้อมกันแล้ว หัวหน้าคณะต่างๆก็รายงานตัวต่อหลวงปู่มั่น หลังจากนั้นไม่นานก็ถึงขั้นที่ฟังการอบรมสาระธรรม ใจความสำคัญที่หลวงปู่มั่นนำมาแสดงในคืนนั้น คือช่วงแรกท่านเล่าประวัติของท่านเองโดยย่อ จากนั้นท่านก็อธิบายพุทธพจน์ที่ว่า เยธัมมา เหตุปปภวา เตสังเหตุง ตถาคโต สิ่งทั้งหลายล้วนมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าก็ตรัสบอกเหตุของสิ่งเหล่านั้นไว้ โดยใจความของพระพุทธพจน์ข้อนี้ก็คือ ถ้าหมายถึงที่ตัวเราแล้ว เหตุทั้งหลายของคนเราก็ล้วนมาจากใจ ใจจึงเป็นมหาเหตุ ถ้าใจดี ใจสูง ใจประเสริฐ การทำการพูดก็พลอยดีและประเสริฐไปด้วย ดังนั้นจึงควรดูแลอบรมใจของตนให้ดี เพื่อให้ใจเป็นเหตุแห่งพฤติกรรมที่ดี ถ้าปล่อยปละละเลยจิตใจ ชาตินี้ทั้งชาติก็สิ้นหวัง เอาดีอะไรไม่ได้เลย เพราะใจมีแต่จะไหวไปในทางที่ต่ำ ชีวิตก็มีแต่เสียหายเดือดร้อน ผู้ที่ปฏิบัติธรรม หรือผู้ที่รักตนทั้งหลาย ถ้าอยากให้ชีวิตก้าวหน้าแล้ว จงคอยดูแลจิตใจของตนให้ดี หลังจากประชุมเสร็จหลวงปู่จึงได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นพร้อมกับได้กราบเรียนท่านถึงจุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ซึ่งหลวงปู่มั่นท่านก็ได้เมตตาสอบถามข่าวคราวว่า เป็นอย่างไรบ้างสำหรับการไปวิเวกที่ผ่านมา จิตใจเป็นอย่างไรบ้างดีไหมมีอุปสรรคอะไรไหม เป็นพระก็มีความลำบากอย่างนี้ พระพุทธองค์ท่านยิ่งลำบากกว่าเราหลายเท่านะ ในขณะที่หลวงปู่อยู่กับหลวงปู่มั่นระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลวงปู่เล่าว่า หลวงปู่มั่นท่านก็นำเรื่องศีลสมาธิปัญญามาแสดงอยู่เรื่อยๆโดยท่านให้เหตุผลว่า คนเราต้องการดับทุกข์ หรือต้องการพ้นทุกข์ หนทางที่จะสมหวังก็คือต้องรู้เรื่องศีลสมาธิปัญญา และต้องปฏิบัติให้เกิดศีลสมาธิปัญญาขึ้นในตน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกิดอริยมรรคขึ้นในตน เพราะมรรคแปดย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง การปฏิบัติเรื่องไตรสิกขานี้ต้องปฏิบัติจนศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นในตัวเราจนเป็นเนื้อเดียวกันจึงจะถือว่าสมบูรณ์แบบ มิใช่ว่าจะปฏิบัติเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะสิ่งทั้งสามนั้นต้องอิงอาศัยกันเป็นลูกโซ่ คือศีลที่เคร่งครัด กายวาจาก็เรียบร้อย ใจก็พลอยเป็นสมาธิ ปัญญาก็ละเอียดลุ่มลึก จึงอาจกล่าวได้ว่า ศีลเป็นรากฐานของสมาธิ สมาธิเป็นรากฐานของปัญญา อยากมีความสุขอยากห่างจากกองแห่งความทุกข์ จงใส่ใจในเรื่องศีลสมาธิปัญญา ถ้าปราศจากสิ่งเหล่านี้ ก็มิใช่ทางแห่งความสุขที่แท้จริง หลวงปู่เล่าว่าในระหว่างที่อยู่กับหลวงปู่มั่นช่วงนั้นท่านได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนทัศนธรรมกับพระอาจารย์ต่างๆที่อยู่ร่วมกันในระยะนั้น ซึ่งพระอาจารย์เหล่านั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบัน ดังที่หลวงปู่เล่าให้ฟังต่างวาระกันว่า อาตมากับอาจารย์สุวัฒน์สุวโจ ได้มีโอกาสพบกันสมัยอยู่กับหลวงปู่มั่นใหม่ๆนั่นแหละ ดูเหมือนว่าตอนนั้นท่านอาจารย์สุวัฒน์จะรีบไปจำพรรษาที่สุรินทร์กระมัง ออกพรรษาแล้วก็ยังได้พบเจอกันบ้างในแถบสกลนคร ถามว่าสนิทกันมากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่ พอจะสมัครมักคุ้นกันเฉยๆ ตอนอยู่กับหลวงปู่มั่นก็ได้มีโอกาสพบหลวงตามหาบัว พอได้พูดคุยกันบ้างแต่ไม่มากเพราะต่างคนต่างปฏิบัติ ท่านเองก็เป็นคนไม่ค่อยพูด เราเองก็ไม่รู้จะพูดอะไร ทำตามหน้าที่ข้อวัดของตน กุฏิท่านก็อยู่ทางหนึ่งกุฏิเราก็อยู่ทางหนึ่ง ไม่นานท่านก็ออกไปวิเวกทางอื่น เลยไม่ได้จำพรรษาร่วมกัน จะมาเจอกันภายหลังก็ที่อุดรก็เมื่อต่างคนต่างมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้ว ว่าง่ายๆเข้าไปอุดรก็เจอท่านไม่ยาก บางทีก็วัดโพหรือในงานครูบาอาจารย์ วัดโพที่ท่านพูดถึงนี้ก็คือวัดโพธิสมภร ในช่วงปีพศสามสิบกว่าๆอาตมามาทอดกฐินที่อุดร เลยถือโอกาสเข้าบ้านตาดเยี่ยมคารวะท่าน หลวงปู่เล่าต่อไปว่า อาตมายอมรับเลยว่าในขณะนั้นอุปนิสัยของอาตมายังหยาบเหลือเกินด้วยอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์ ทั้งยังขาดความรู้ความเข้าใจ และขาดการศึกษาเรียนรู้เท่าที่ควร การฟังหลวงปู่มั่นเทศอบรมสั่งสอนแต่ละครั้ง ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจได้ง่ายๆ ก็เพราะภูมิธรรมตามความรู้ของอาตมาในขณะนั้นยังต่ำอยู่มาก ที่ว่าต่ำนั้นก็เนื่องมาจากเหตุผลหลายประการ คือประการแรก ขาดการศึกษาในทางปริยัติธรรม อย่างที่ว่ามาแล้ว เรียนจบมาก็เพียงแค่นักธรรมเอกทางบาลีก็เรียนไม่จบ ไม่ได้ปริญญาธรรมอะไรสักอย่าง และประการที่สองก็คือว่าอาตมายังอยู่ในวัยคะนอง ดังนั้นเวลาที่รับฟังคำอบรมเทศนาจากหลวงปู่มั่น ในบางคราวบางขณะ ก็เหมือนกับความฝัน คือไม่ได้ซาบซึ้งเข้าสู่จิตใจอะไรเท่าไหร่ เสร็จการอบรมแล้วก็ลืม ไม่ได้กำหนดจดจำในรายละเอียดเท่าใดนัก มาคิดได้ทีหลังก็เมื่อโอกาสนั้นผ่านไปแล้ว มิได้ตักตวงเอาประโยชน์จากคำสอนของท่าน ทั้งๆที่มีโอกาส เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้สักเท่าไหร่เลย ก็เพราะไฟตัณหาราคะนี้เองที่เป็นเครื่องปิดกั้น แต่ถึงกระนั้นก็ดี เมื่อมีสติสำนึกได้ก็ได้พยายามจับเอาความหมายจากท่านที่ได้แสดงอบรมบรรยายธรรมเข้ามาสู่ใจไว้ได้บ้าง ไหนๆก็ได้พบได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แล้ว ไม่ได้มากก็น้อยยังดีกว่าไม่ได้เลย ดูเหมือนว่าหลวงปู่มั่นจะรู้ความคิดของอาตมา ในบางครั้งท่านจะเทศกระทุ้งอาตมาเพื่อเคาะเอากิเลสที่ค้างคาอยู่ในจิตใจออกเสียบ้าง พอให้ได้รู้สึกละอาย ทำให้กลับใจมาทำความเพียรปฏิบัติธรรมมากขึ้น บางคราวท่านจะเทศดักคอ จี้ถูกใจดำอย่างชัดแจ้ง ถึงคนอื่นจะไม่รู้ แต่ตนของตนย่อมรู้ดี ว่าท่านหมายถึงใครเรื่องอะไร รับฟังแล้วก็ต้องสะดุ้งสะเทือนอยู่ในใจ ไม่กล้าคิดอะไรให้นอกลู่นอกทางสมณวิสัยเป็นอันขาด หลวงปู่เล่าว่า เมื่อท่านโดนหลวงปู่มั่นเคี่ยวบ่อยเข้า สภาวะจิตของท่านก็เข้าที่ หันกลับมาตั้งใจ เอาใจใส่ต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยความบากบั่นต่อไป โดยหลวงปู่มั่นท่านเตือนว่า ยังไม่สายเกินไปที่จะกลับตัวกลับใจ เวลาที่ล่วงเลยไปนั้นมีค่า ถึงเสียไปแล้วก็ตั้งต้นใหม่ ยังสำเร็จได้ถ้าเอาจริง จากนั้นหลวงปู่ได้เร่งความเพียรในระยะหลังได้ดีพอสมควร โดยไม่ได้ท้อถอย นอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังกล่าวต่อไปอีกว่า อาตมายอมรับนะว่าใหม่ๆ เมื่อเข้าไปอยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่น จิตใจของอาตมาก็ตื่นเต้น และสนใจในการปฏิบัติดีอยู่ และก็รู้สึกยำเกรงในอำนาจบารมีของหลวงปู่มั่นมาก อย่างครั้งหนึ่ง อาตมากำลังกราบพระอยู่ ก็กราบพร้อมๆกับหมู่เพื่อนนั่นแหละ แต่ท่านจี้มาที่อาตมาเลยนะ ท่านว่า ท่านหลอดนี้กราบไม่ถูกนะโม ไม่รู้จักเบญจางคประดิษฐ์หรือไง ขาสอง แขนสอง หัวหนึ่ง กราบให้มันลงไปเสมอกันสิ อ้าว กราบใหม่ กราบไม่ถูกศีลห้าเลย อะไรกันบวชมาก็หลายพรรษา ยังกราบไม่ถูกอีก ที่โดนหลวงปู่มั่นตำหนิ ก็เพราะอาตมากราบไม่ถูก กราบแบบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแล้วก็ไป นี่พอเห็นโยมกรุงเทพสมัยนี้กราบนี่ หัวไม่ได้แตะพื้นเลย ยังสลอนอยู่เลย เอามือแตะพื้นสามทีเสร็จ อาตมามองเห็นก็นั่งขำละสิ นึกถึงคำหลวงปู่มั่นทันที ตอนนั้นนะ ครูบาอาจารย์และหมู่เพื่อนก็อยู่กันเต็มที่นั่นเลย อาตมารู้สึกอายขายขี้หน้าอย่างยิ่ง หลังจากอยู่กับท่านไม่นาน ความตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ก็เริ่มลดน้อยถอยลง จนต้องถูกหลวงปู่มั่นจี้เอาหลายๆครั้ง จึงได้ดี และเอาดีจนได้ในภายหลัง หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า เป็นนโยบายอย่างหนึ่งของหลวงปู่มั่นที่ต้องการให้ผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมจากท่านแล้วออกธุดงค์แสวงหาวิเวก เพื่อพิสูจน์หลักการที่ได้รับจากการอบรม ว่าเมื่อได้นำไปปฏิบัติในสนามรบจริงๆแล้วจะเกิดผลเช่นไร ผู้นั้นมีความพร้อมความชำนาญที่จะออกสนามรบ เพื่อขับเคี่ยวกับข้าศึกศัตรูภายในอันสำคัญคือกิเลสตัณหาทั้งหลายซึ่งมีมารเป็นหัวหน้า ทั้งนี้เพราะประสบการณ์จากตนเองโดยตรงนั้นย่อมแจ่มชัดและมั่นใจได้กว่าการฟังจากคนอื่น ความชำนาญในการรบต้องหาจากสนามรบประสบการณ์จริง จะแพ้หรือจะชนะนั้นก็ขึ้นอยู่กับจิตใจและสติของเราที่คอยควบคุมบังคับสั่งการอยู่พร้อมด้วยความเพียรและปัญญาอาศัยขันติมาประกอบเป็นกำลังสำคัญ โดยที่หลวงปู่มั่นได้บอกอุบายและยุทธวิธีพิชิตศึกให้เป็นแบบอย่างและแนวทางในการดำเนินการให้แล้ว เหลือแต่เราที่จะต้องน้อมนำเอาคำสอนนั้น มาใช้ในชีวิตจริงในสนามรบจริงให้ได้ตามคำสอนเท่านั้น ข้าศึกแต่ละตัวนั้นก็มีอันตรายภัยร้ายกาจแตกต่างกัน เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ให้เข้าใจถึงวิธีการเอาชนะ และเข้าใจในลักษณะนิสัยของมัน ทำความรู้จักกับมันในทุกด้านโดยละเอียด เมื่อถึงคราวที่มันโผล่มาให้เห็นจะได้ฟาดฟันกับมันได้ถูกต้อง และถูกวิธี หรือในบางครั้งก็อาจติดตามไปขุดค้นหาแล้วฆ่ามันให้ตายให้หมดไปจากจิตจากใจ ซึ่งข้าศึกพวกนี้มักแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ในที่ลึก หรืออยู่ใกล้ชิดติดกับใจเราเองมากจนไม่อาจแยกแยะ หรือไม่รู้ตัวว่าเจ้าสิ่งนี้ที่แท้จริงก็คือศัตรูตัวฉกาจที่น่ากลัวตัวหนึ่ง หากรู้ไม่เท่าทันก็จะต้องครอบงำและกุมจิตใจเอาไว้จนตกเป็นทาสของมันตลอดไป ท่านว่า สนามรบที่สำคัญที่สุดนั้นอยู่ภายในกายในใจเรานี่เอง หากว่าเรารบชนะภายในได้ศึกภายนอกนั้นก็ไม่ยากเพราะข้าศึกภายนอกนั้นจะมองเห็นตัวตนได้ง่ายกว่าข้าศึกภายใน อาตมาและพระอาจารย์บัวพาปัญญาภาโสก็ตกลงกัน ว่าจะออกวิเวกร่วมกัน จึงได้เข้าไปกราบขออนุญาตลาหลวงปู่มั่นเพื่อออกธุดงค์แสวงหาประสบการณ์ซึ่งหลวงปู่มั่นท่านได้กล่าวอบรมก่อนไปว่า ไม่เคยมีใครบรรลุธรรมด้วยการอยู่ไปกินไปนอนไปตามใจชอบโดยไม่มีการฝึกจิตทรมานใจ ใครจะไปวิเวกก็ไปได้การธุดงค์ครั้งนั้นอาตมากับพระอาจารย์บัวพาได้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ล่องลงมาตามเขาภูพานในเขตจังหวัดสกลนคร เข้าสู่อำเภอเมืองและแวะพักที่วัดธาตุนาเวงหนึ่งคืน แล้วเดินทางต่อผ่านบ้านนาศรีนวลบ้านจันเพ็งจนถึงบ้านนาเต่างอยจึงได้แวะพักกับพระอาจารย์วิริยังสิรินทโรหนึ่งคืน ขณะนั้นพระอาจารย์วิริยังกำลังสร้างสำนักสงฆ์แห่งใหม่อยู่ในป่าช้า เผยแผ่ธรรมอยู่ในเขตตำบลบ้านบึงสานาเต่างอยและกำลังมีชื่อเสียงในด้านการเผยแพร่ จากนั้นก็ได้เดินทางขึ้นสู่เขาภูพานอีก โดยเดินขึ้นเขาลงเขาไปตลอด บางช่วงก็ลำบากยากยิ่งในการเดิน จนบางครั้งก็ทำให้อาตมาเกิดความรู้สึกว่า เรามีกรรมอะไรหนอจึงต้องมาทรมานกับความยากลำบากเช่นนี้ ต้องเผชิญกับความเหน็บหนาวเช่นนี้ ทั้งเสี่ยงกับอันตรายทั้งจากสัตว์ร้ายและไข้ป่า จนกระทั่งถึงความตายแต่ความคิดอีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าตายเป็นตาย เราไม่ควรกลับ เพราะเราตัวคนเดียวทรัพย์สมบัติก็ไม่มีนอกจากบริขารแปดเท่านั้น ไม่มีอะไรต้องห่วงแม้แต่ชีวิตของตนเอง นี่คือความคิดที่เกิดขึ้นต่อสู้กันเองอยู่ภายใน เมื่อฝ่ายที่คิดดีชนะ เราก็ทำความดีได้ต่อๆไป เป็นอยู่อย่างนี้ในบางครั้ง กว่าจะดั้นด้นลงถึงเชิงเขาภูพานที่บ้านกวนบุญ ก็เกือบมืดแล้ว คณะของอาตมาจึงแวะพักที่โรงเรียนประชาบาลของหมู่บ้าน ประวัติของหลวงปู่หลอดปโมทิโต ในหนังสือปโมทิตะเถระบูชาหลวงปู่เล่าให้ฟังยังไม่จบนะคะคุณผู้ฟังติดตามต่อได้ในตอนหน้าค่ะวันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ